สิบไก่ยี่สิบเป็นห้า
ทุกคนอีกคลิปหนึ่งช่องนี้นะฮะฮาซันไก่ทอดหาดใหญ่ข้าวเหนียวไก่ทอดแท้หาดใหญ่ฮะเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันว่าของแท้ต้องเป็นยังไงของแท้ต้องมีหอมทอดโรยข้าวเหนียวร้อนๆให้ไก่ต้องนุ่มน้ำจิ้มรสเด็ดฮะเรามาจากโรงแรม อี เอส เอ็ม อาร์ Stay Boutique ตรงถนนแม้นลำลึกเดินมาตรงนี้ฮะก็จะเจอสี่แยกมาตรงนี้เลยเลี้ยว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 จะเจอ ซี เจ มอ ก็จะเห็นฮาซันไก่ทอดหาดใหญ่แท้เดี๋ยวเราไปคุยกับเขานะว่าตรงนี้ทำเลเรียกว่าอะไรดีกว่าไหมนี่ฮะเห็นไหมลูกค้ามาตลอดนี่ของแท้ต้องติดใจแน่นอนทุกคนจ๋า ทุกคนเห็นบรรยากาศในเมืองราชบุรีก่อนนะอ่าเดินมาไม่ไกลจาก อี เอส เอ็ม อาร์ Stay Boutique ทางนี้ฮะ แล้วก็เราก็เดินมาเส้นนี้เป็นเมืองทองทุกคนเมืองทองเอ๊ะถ้าเกิดไปสุดนั้นไปสุดนั้นไปถึงไหนจ๊ะคุณแม่ค้าไปสุดเนี้ยไปไหนได้
ไปดอนเจน
ดอนอะไรนะ
ดอนแจง
ดอนแจงเหรอฮะ
เออเหมือนเหมือนวัดดอนแจงอ่ะเออใช่มีวัดมีวัดตรงนั้น
อ๋อเป็นวัดด้วยเหรอ อ้าวแล้วมันทะลุกับวัดดอนตะโกไหม
ใช่
ทะลุกัน
ดอนตะโกดอนตะโกก็ไปถึงนะไปตรงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายใช่ใช่ใช่ถ้าไปตรงคือดอนแจง
เลี้ยวซ้ายก็ไปดอนตะโกได้ดอนแจงได้อ๋อได้ความรู้ใหม่ อ๋อแสดงว่าเราโรงแรมเรา อี เอส เอ็ม อาร์ Stay Boutique อะอยู่ตรงก่อนถึงถ้าไปเส้นแม้นลำลึกจะก่อนถึงวัดดอนตะโกแต่ถ้ามาซอยนี้ก็จะเป็นวัดดอนแจงด้วยทุกคนนะฮะแล้วก็จะเจอฮาซันไก่ทอดหาดใหญ่ตรงข้ามเยื้องๆกับเมืองทอง ซี เจ มอ นี่ฮะ เห็นไหม รถเมืองราชบุรีนี่คือครั้งแรกประทับใจมากมาเจอโรงแรมดีๆไก่ทอดหาดใหญ่แท้นี่หายากมากนะเพราะเดี๋ยวนี้มีไก่ทอดหาดใหญ่เทียมไก่ทอดหาดใหญ่ที่แบบไม่ยอมให้หอมทอดมันก็จะกลายเป็นเอกลักษณ์ที่ขาดหายไปเพราะไก่ทอดหาดใหญ่จะต้องแบบมีหอมทอดแล้วก็รสอ่ะต้องทอดกันแบบอย่างนี้เลยนะฮะเป็นกระป๋องกระปุกบางเจ้าก็ทอดสดๆและนี่ก็คือขายดิบขายดีจนต้องเป็นกระปุกแล้วทุกคนเพราะว่าทุกคนติดใจด้วยเอกลักษณ์ของหาดใหญ่ไก่ทอดทุกคนเลิศมากจริงๆเมืองเมืองไหนอ่าไม่ใช่เป็นคนราชบุรีหรอ
คนขายไม่ใช่ราชบุรีค่ะ
จังหวัดอะไรลูก
นราธิวาส
นราธิวาสก็เป็นคนจังหวัดเดียวกับร้านเจ้าของร้านอันนี้ฮะข้าวแกงข้าวแกงชัยยาเขาก็เป็นคนชาวนราธิวาสนะเมื่อเช้าไปทานมาอร่อยมาก
ตรงไหน อ๋อเหรอคะ อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวเดชบุญวาสนาให้มาเจอร้านอร่อยตรงนี้ฮะฮาสัตว์และสาขาของหนูอยู่ตรงไหนบ้างเอ่ย
สาขามีสี่เมืองข้างๆเซเว่น
สีเมือง ข้างๆเซเว่น
อ่า หนึ่งแล้วก็สายนอกมีทางไปนครปฐม
อ่า ทางไปนครปฐมก็ม
ที่ปั๊มน้ำมันพีที
ีแต่ชื่อฮาซันเหมือนกันใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่ใช่เพจของเราชื่อฮัสซันหมดเลย
นี่ฮะนี่ฮะทุกคนข้าวเหนียวไก่ทอดมีข้าวหมกด้วยเหรอ
มีจ้าข้าวหมกมีแต่วันนี้หมดแล้ว
หมดเลยอู้ตายแล้วไม่นั้นเราก็จะได้ลองข้าวหมกเห็นไหมฮะทุกคนนี่ฮะมีหนังไก่ด้วยทุกคนแล้วก็แอบมีแอบมีไส้กรอกด้วยทุกคน
ข้าวหมกหมดแล้ว เออต้องแก่มา
นะฮะแล้วก็เป็นคนนราธิวาสแสดงว่าต้องรู้คำขวัญประจำจังหวัดนราธิวาสบ้างไหมยาวไหมยาวเออเดี๋ยวต้องไป search หาใน Google นะบอกได้ไหมมีอะไรดีบ้างนราธิวาสของดี
ก็ลองกองของหวานนั่นแหละเออใช่ใช่แล้วก็เรือกอและมีเรือ
อ่าลงกองตันหยงมาสทุกคนนะฮะ อ่าไก่ย่างกอและเหรอว่าเรือกอและ
เรือกอและเออค่ะค่ะ
เรือกอและเรือกอและเออ
อะไรอีกอย่างแม่ค้าก็จำไม่ได้เป็นคนนารา
นะฮะ แล้วก็ที่เที่ยวมีอะไรบ้าง
ที่เที่ยวก็มีน้ำตกมีทะเล
น้ำตกอะไรที่ดังๆชิโป
น้ำตกซีโปน้ำตกอ่า น้ำตกบาเจาะอ่ะ
บาเจาะอ่ะได้ได้ยินได้ยิน
เออใช่เออน้ำตกบาเจาะแล้วก็มีเออสุไหงปะดีอะเกาะฮาราบาลา
ไอ้
ใช
ชื่อชื่อเห่มือนกับเมืองนอกเลย
เกาะฮาราบาลาเคยไปไหมแถวสุไหงปะดีอ่ะ
ยังยัง ยังเดี๋ยวต้องไปแล้วนั่งรถไฟไปเออเป็นจังหวัดที่นั่งรถไฟได้
นั่นแหละแล้วก็มีทะเลอ่าวมะนาวทะเลหาดนาราพัฒน์
อ่ามะนาวด้วยอ่า อ่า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 
<laughs> แล้วก็แม่ค้าก็ไม่ค่อยได้รู้นะที่เที่ยวกับพี่แดง
อ่าอ่า เออเยอะที่เที่ยวเยอะอ่ะแล้วที่สำคัญคือมาสืบสานความแซ่บที่ไก่ทอดหาดใหญ่ที่นี่เมืองราชบุรีเมืองโอ่งมังกรทุกคนนี่ลูกค้าหรือว่าเจ้าของ
อันนี้เจ้าของร้านมาเลยเจ้าของร้าน
อ๋อเหรอเจ้าของร้านมาเองเลยทุกคนนะฮะนี่ฮะ
ผู้ชายนะ
นะฮะมาจอดเราก็เกะกะเขาฮะทุกคนนี่ฮะเลิศมากนะฮะบรรยากาศตรงนี้เลยสิเมืองทอง ซี เจ Mall ทุกคนอุ้ยบรรยากาศดีเนาะแต่ว่ามีความเป็นฝนหน่อยๆนะทุกคนนะฮะแต่ว่าขายไม่มีวันหยุดนะฮะฮาซันไก่ทอดหาดใหญ่ทุกคนจ๋าเลิศมาก นี่โชว์อีกรอบหนึ่งทุกคนไก่ทอดหาดใหญ่แท้ๆเลยหมดทุกวันไหมหรือว่าเกือบหมดทุกวัน
ก็บางทีหมดนะเออบางวันหมด
อ่า อ่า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 
จะมีแต่บางวันที่เราแบบเออต้องเศรษฐกิจตอนนี้นะนะเออใช่ <laughs> เศรษฐกิจตอนนี้ด้วยบางคนเขาก็แบบประหยัดอ่ะเออกินไปก่อน
ใช่ไหม เออก็มีบ้างไม่เป็นคำถามที่ไม่น่าถามของดีๆก็กินกันทุกวันก็ต้องมีบ้างเอ อจ้ะ ใช่เศรษฐกิจแบบนี้เนาะยังไงไก่ทอดหาดใหญ่ก็รอดฮะรอดฮะเออรอด
รอดของเราหาดใหญ่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้าเลิศมากอันนี้ของจริงนะฮะเพราะแอบถามมาแล้วสำรวจเรียบร้อยว่าฮาซันไก่ทอดหาดใหญ่นี่คือไม่ไม่จกตาตรงปกแน่นอนทุกคนอร่อยแซ่บของแท้ทุกคนนี่อุ้ยเราพูดย้ำๆอย่าเบื่อกันนะทุกคนเพราะเราบอกต่อสิ่งดีๆฮะช่องของเรานะฮะ นี่ฮะติดมันเราก็สนใจนะกำลังติดต่ออยู่แต่ไม่รู้จะได้มีโอกาสมามาแซบไหมถ้าเกิดมีเวลา แล้วก็จังหวะลงตัวเราจะมาแต่ว่าเขาเขาติดต่อไปแล้วแหละว่าเออเราจะมาขออนุญาตถ่ายทำได้ไหมประมาณนี้ถ้าเขาเงียบแสดงว่าฟ้าดินไม่ไม่ลิขิตให้เรามาบอกต่อนะฮะก็ไม่เป็นไรฮะเราเคยไปติดมันที่บางจังหวัดนะฮะแข่งกับย่างเนยแล้วก็ปรากฏย่างเนยชนะขาดค่ะทุกคน คุณภาพแล้วก็โอ้ใดๆเนี่ยแต่ว่าติดมันบางสาขาจะเลิศมากนะฮะอย่างที่ทองหล่อเนี่ยอร่อยมากคุณภาพดีมากหรือที่จังหวัดเอ่อประจวบ นะฮะตรงสถานีรถไฟฮะติดมันก็คุณภาพแต่ที่ราชบุรีนี่ไม่รู้ว่าเขาจะโอเคฟ้าแล้วแต่ลิขิตฟ้าดินเอ้ยรถสวยรถสวยทุกอย่าง ปักหมุดไว้นะฮะใครมาราชบุรีมาพักที่ไหนโรงแรมที่ดีที่สุดที่เราได้มาพัก นะฮะสองวันแล้วนะฮะพรุ่งนี้จะต้องเช็คเอาท์แต่พรุ่งนี้เราจะไปเดอร์ลอนดอนเป็นคาเฟ่ที่น่ารักมากกำลังหาช่องทางว่าจะมีเวลาไปไหมลุ้นกันนะฮะแต่ที่แน่ๆใครมาที่นี่ไก่ทอดหาดใหญ่มาถึงแล้วของแท้ฮาซันนะฮะราชบุรีมีคนดังๆเยอะปังๆเยอะถูกไหมอย่างเมื่อกี้พูดถึงครูพยงมุกดาที่ร้องเพลงในเอ่อที่แต่งเพลงเป็นศิลปินแห่งชาติฮะเป็นชาวราชบุรีเราต้องบอกเรื่องนี้นะเพราะบางคนเนี่ยจะได้จำได้ว่าอ๋อครูพยงมุกดาศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ยเป็นชาวราชบุรีสามีของจุ๋ยวรัทยาก็เป็นชาวราชบุรีบิลลี่โอแกนอย่างเงี้ยฮะนะฮะดังศรีเสรีชัยก็เป็นคนราชบุรีนะที่ร้องเพลงขอเวลาสามนาทีบอกอันนี้ประมาณนี้ฮะก็จะเป็นคนราชบุรีคนดังๆเยอะมากทุกคน นี่จ้าถนนแม้นอีกรอบหนึ่งนะฮะแม้นลำลึกนะฮะที่ซอยหกแล้วคือที่พูดไปเมื่อกี้นะฮะบางช่องเราก็จะบอกว่าถนนแม้นลำลึกของที่เนี่ยแปลกมากเพราะเลขคู่เลขคี่อยู่ซ้ายมือหมดเลยแต่มันไม่เรียงกันนะตอนแรกเรานึกว่าขวามือจะเป็นเลขคี่ซ้ายมือเป็นเลขคู่หรือว่า either or ประมาณนี้ฮะแต่ปรากฏว่าไงรู้ป่ะซ้ายอย่างสมมติขวามือที่เราเดินตอนนี้ฮะมีซอยสี่ห้าหกเจ็ดแปดอยู่ฝั่งนี้ซอยสิบสามอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมไม่เรียงนะแต่อยู่ๆซอยสามไปอยู่ฝั่งนู้นซอยเก้าไปอยู่ฝั่งนู้นซอยสิบสองไปอยู่ฝั่งนู้นเห็นไหมมันเกิดอะไรขึ้นฮะทุกคน <laughs> มันน่ารักมากเลยนะฮะถนนแม้นลำลึกเนี่ย แต่ที่แน่ๆถ้าเกิดตรงไปตรงสุดถนนจะเป็น วัดดอนตะโกเรายังไม่ได้มีโอกาสเวลาว่างไปแล้วก็เลี้ยวขวาตรงนั้นก็จะไปวัดดอนแจ้งก็จะโค้งกลับมาวัดสี่มุมเมืองเพื่อจะมาร้านไก่ทอดหาดใหญ่ฮาซันตรงเมืองทองได้เลยทุกคนจินตนาการออกไหมไม่ออกก็ ดูคลิปอีกรอบหนึ่งได้ไหมทุกคนจะได้ไม่งง นี่จ้าแม้ลำลึกเจ็ดเห็นไหมนี่ฮ่าฮ่าฮ่าเนี่ยมาจิเมะชาอันนี้ชานี่เขาอร่อยจริงค่ะอร่อยทุกเมนูเลยเนี่ยค่ะมาจิเมะ ราชบุรีนะจ๊ะแม้นลำลึกนี่ ว้ายนี่ไง ไก่ทอดฮาซันอีกสาขาหนึ่งทุกคนสงขลาหาดใหญ่แท้ฮะเจ้าของแน่เลยทุกคนรสมาก เจ้านี้ของแท้ของแท้ทุกคนเนี่ยฮะฮาซันไก่ทอดหาดใหญ่ทุกคนดูสิ นี่ฮะ ขวัญใจขวัญใจ ของราชบุรีมาราชบุรีต้องหาฮาซันไก่ทอดหาดใหญ่แท้นะจ๊ะเพราะเจ้าของก็เป็นคนสงขลาหาดใหญ่อ๋อหาดใหญ่หาดใหญ่ เมืองใหญ่สองทะเลเสน่ห์สะพานป่านะฮะนกน้ำเพลินตาสมิลาเพลินใจคำขวัญของสงขลาเนี่ยรถจำง่ายมากใครต้องไปเกาะยอไปหาดสมิลาไปพักที่โรงแรมสงขลาแต่แรกเป็นโรงแรมเตียงมังกรจักรพรรดิใช้แบบว่าสลักเป็นลายมังกรนอนแล้วโคตรโรแมนติกเลยเคยไปมาแล้วโรงแรมสงขลาแต่แรกอะฮะตรงในใจกลางเมืองเลยตรงออกไปทางซ้ายของโรงแรมก็จะเป็นเอ่อไปทะเลสาบสงขลาไปคาเฟ่เดอรูคาเฟ่เดอซีได้แล้วก็ลงไปหาดสมิลาก็ไม่ไกลเดินไปหาดชลาทัศน์ก็ไม่ไกลถ้าไปพักที่เนี่ยโคตรดีมากอาหารเช้าก็อร่อยทุกคนแต่ถ้าไปหาดใหญ่บอกนะเราก็รู้จักหลายโรงแรมอยู่อย่างที่โรงแรมนัชนารีสอร์ทบูติกฮิลอะฮะนัชนาฮิลรีสอร์ทตรงทางไปสนามบินหาดใหญ่นั่นก็เลิศมากแล้วก็มีร้านคาเฟ่ชื่อว่าทีทีบลูรูมอะฮะบูทีรูมเนาะบูทีรูมอันนั้นก็ลดอาหารแบบแนวมุสลิมอร่อยมากทุกคนจ๋าขอบอกเลยว่าแต่ละร้านที่ไปมามีแต่แซ่บๆทั้งนั้นเลย ว้ายรถสีสวยมากทุกคนจริงๆอ่ะเราตั้งใจจะไปเขาแก่นจันทร์เพราะว่าเป็นที่ประดิษฐานของหนึ่งในสี่พระพุทธรูปที่ปกปักรักษาคนไทยให้อยู่อย่างสงบจากพัดเอ่อรอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บพยันตรายต่างๆก็คือพระพุทธนิรโรชัยวัฒน์จตุรมิตรมีแค่สี่จังหวัดในประเทศเท่านั้นหนึ่งในนั้นก็คือที่จังหวัดราชบุรีแห่งนี้ทุกคนนอกนั้นก็จะอยู่ที่สระบุรีสระบุรีแล้วก็ที่ ลำปางเป็นภาคเหนือภาคใต้ก็อยู่ที่พัทลุงค่ะทุกคนต้องไปกราบสักการะจริงๆแล้วเนี่ยทุกศาสนาก็ไปได้ค่ะทุกคนไปไปเหมือนกับแสดงความเคารพเพื่อความเป็นสิริมงคล ด้วยฟ้าดินลิขิตเนี่ยฮะคนบอกว่าไกลอย่าเดินไปเลยเราจะเดินไปเรื่อยๆฮะจนกว่าจะไปเขาแก่นจันทร์ใช่ไหมแต่คนเขาบอกว่าอุ้ยไกลนะไกลกว่าตลาดกำนันหลักอีกฮะที่เราเดินไปเมื่อวานน่ะเราก็เลยอ่ะก็เลยมาเจอร้านฮาซันไก่ทอดหาดใหญ่เห็นไหมฟ้าดินลิขิตให้เจออ๋อเหมือนกับสิ่งดีๆอีกอย่างหนึ่งแทนแล้วก็เดี๋ยวเราคราวหน้าเราค่อยไปเขาแก่นจันทร์กันนะฮะก็เราก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะประกอบการพูดไปว่าเขาแก่นจันทร์อยู่ตรงไหนก็คงไม่เป็นไรฮะเพราะว่าถ้าไปเดินไปไม่รู้ไม่รู้ทางจริงๆเนาะแล้วก็มันจะมืดแล้วด้วยฮะเวลามันก็จะกลายเป็นกระชั้นชิดเกินเดี๋ยวเราต้องมานั่งไลฟ์สดกันที่โรงแรมต่อไงจะกลับมาไลฟ์สดออนไลน์ให้ทุกคนรู้ว่าเราวันนี้เราไปกินอะไรมาบ้างไปแซ่บอะไรแต่จริงๆไม่ได้ว่าเสมอไปนะทุกคนว่าต้องไปกินอะไรแล้วมาอวดมาบอกไม่ค่ะไม่ไม่ไม่นะไม่ใช่ทุกวันนะฮะไม่ใช่ทุกมื้อค่ะแล้วแต่อารมณ์ค่ะทุกคนบางทีไปกินแล้วก็ไม่โพสต์ลงก็มี นะฮะไม่อร่อยไม่โพสต์ลงก็มีทุกคนต้องอร่อยจริงๆเท่านั้นร้านนั้นดีจริงๆถึงจะได้ไปเยือนไปเหยียบกันไปเจอกันนะฮะด้วยแบบอยากจะบอกต่อนี่ฮะแม้นลำลึกซอยสิบสาม วี อี เอ็ม อาร์ Stay Boutique ทุกคนนั่นคือวัดดอนตะโกเห็นไหมนิดเดียวแต่เรายังไม่ได้ไปนะวันนี้เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งลองไปชาร์จแบตก่อนฮะ แล้วก็ลบ Memory Post ช่องที่กำลังถ่ายอยู่ยังโพสต์ไม่ได้ย้ำอีกทีหนึ่งอย่าเพิ่ง ถามนะฮะว่าทำไมยังไม่ลงสักทีอยากดูอะไรอย่างเงี้ยฮะ ถึงแล้ว Stay Awake หลังสีฟ้าฟ้าจ้ะทุกคน นี่ฮะทุกคน บรรยากาศเลิศมาก ให้เห็นบรรยากาศทุกคนเลิศมากเห็นไหม กว้างขวางนะฮะ เลิศเดี๋ยวจะกินไก่ทอดหาดใหญ่ของฮาซันทุกคนจะกินโชว์นะฮะมาลุ้นกันนะว่าแซ่บแซ่บแน่นอนทุกคนแต่เราจะยั่วหาเป็นคลิปสั้นๆนะฝากติดตามคลิปต่อไปนะถ้าไม่ลืมนะก็จะส่งลงให้เห็นด้วยนะฮะบรรยากาศกินในห้องนี้เลยทุกคน นี่ฮะ